จะเป็นอย่างไรถ้าคุณถูกบริษัทลึกลับลักพาตัวไปฉีดเซรั่มที่มอบพลังกระโดดให้คุณอย่างเหลือเชื่อแต่ข้อเสียอย่างใหญ่หลวงก็คือทุกครั้งที่คุณกระโดดขาข้างหนึ่งของคุณจะหักไหนลองสิ โห แล้วคือหักจริงด้วยครับเดี๋ยวนะคือเฮ้ย โอ้โหจบเลยครับกระโดดได้แค่2ครั้งนะครับ คือเป๋เลยตอนนี้ต้องคานแล้วอะสวัสดีท่านผู้ชมครับเราอยู่กันในเกม Legbreaker นะครับก็คือเอาง่ายๆว่าเราสามารถกระโดดได้แค่2ครั้งนะครับ เฮ้ย นี่ไงคือขาเราจะหักไปข้างนึงนะครับกระโดดอีกข้างนึง ต้องคลานไปครับเราต้องไปถึงจุดหมายให้ได้เฮ้ย เรียบร้อยครับด่านแรก ผ่านเป็นที่เรียบร้อย น่าจะต้องกระโดดข้ามไป อุ้ยอันนี้ด่าน2ก็ง่ายอยู่เป็นไง เฮ้ย เอ้า <coughs> เดี๋ยวแบบนึงกระโดดขึ้นมาครับแล้วก็ลงไปทีนึงโอเคแล้วก็เฮ้ยสวย สุดยอดว่ะ ด่านนี้น่าจะ ลงไปครับ แล้วก็โดดข้ามทีนึงเฮ้ย ขาหักช่วยด้วยเฮ้ยเอ้า มันไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวนะ ต้องลงไปก่อนเหรอ ไม่ได้ดิถ้าเราลงไปเราก็ต้องกระโดดขึ้นมาอยู่ดีครับ บางคนบอกว่ากระโดดขึ้นไปบนนั้นเลยได้ไหมไม่ได้ครับเฮ้อ หนึ่ง กูว่า <laughs> ผมก็นึกว่ามันมาไม่ได้อะไรวะ โอ้โหแล้ววันนี้อะไรวะเนี่ย โดดข้ามไปเลยได้ไหม ผมว่า ลงไปก่อนลงไปก่อนแล้วก็กระโดดขึ้นไปเลยเฮ้ย เฮ้ยมันถึงนะหน้ามันถึง คานลงไปได้ไหม ไม่ได้ครับ เฮ้ยเมื่อกี้โดดถึงครับแป๊บนึงนะ เอ้ยสวย วู้ ทำไมง่ายจังเลย อันนี้กระโดดขึ้นไปเลยครับเฮ้อขาหัก เฮ้อ โอ้โหสุดยอดว่ะ เรามีพลังกระโดดสุดยอดครับแต่ว่ากระโดดได้แค่2ครั้งเฮ้ยอะไรอ่ะมันมีตุ่มๆอะไรด้วยครับตุ่มอะไรวะอันนี้ ลองเหยียบดู อ๋อถ้าเรากระโดดใส่น้อง อะไร อ๋อ ตุ่มเปิดประตู <laughs> ปุ่มเปิดประตูโอเค อ๋ออันนี้ประตูผ่านด่านเราต้องไปเหยียบตุ่มอันนี้ปุ่ม งั้นก็ต้องลงไปข้างล่างครับ แล้วก็โดดทีนึงเฮ้อ สวยไม่ได้ดิเราต้องขึ้นไปโคตรมั่วเลย โดดขึ้นมาครับ แล้วก็เหยียบปุ่ม อ๋อ <laughs> อ๋อโอเค เฮ้ยเราต้องเหยียบปุ่มนี้ครับเราก็ต้องกลับมาประตูนี้ โอ้โห เหยียบ แล้วก็โดดขึ้นไงข้างล่างไปทำไมโอ้โหนี่มันอัจฉริยะชัดๆโอ้โหมีอยู่2ตุ่ม อะไรวะมันคืออะไรบ้างเนี่ยผมงงไปหมดเลยเนี่ย ผมว่าฝั่งเนี้ยชัวร์ๆเอาใหม่ เอ้ยประตูเปิดแล้วใช่ไหม เอา ติดหัว งั้นก็ต้องอันนี้ครับ สวยโอ้โห นี่เราผ่านมาเยอะมากแล้วครับ โดดไป เฮ้ยเราน่าจะขึ้นไปได้เลยใช่ไหม เดี๋ยวนะ ถ้าเราคาน เราจะตกหรือเปล่า เหยียบปุ่มให้โดนก่อนผมว่าถ้าเราคานอ่ะเราคานไปได้ว่ะจริงๆเห็นไหมโอ้โหนี่มัน คือผมไม่รู้ผมจะชมตัวเองยังไงแล้ววะ อันนี้ทำไงอ่ะ โอ้โหมันมีตุ่มหินข้างบนครับเดี๋ยวนะ โหแล้วเราจะทำไงวะ แบบนี้หรอโอ้โห ผมว่าต้องแบบนี้ว่ะจริง สวย แล้วก็โดดขึ้นไปครับเอ้ย สุดยอดว่ะจริง เฮ้ยหนามเฮ้ยใครเขาจะโดนกันถามจริง ลงไปครับโอ้โหแล้วมันมีหนามหลายหนามเลยนะเนี่ย เราจะทำไงดี เฮ้อสวย เฮ้อสวยโอ้โหสุดยอดว่ะเป็นไง มันมีถึงไหนวะเนี่ย เฮ้ยถ้าเราโดดตรงนี้เราโดนตุ่มหนามข้างบนนะครับ แล้วเราต้องทำยังไงอ๋อเราต้องลงไปก่อน แล้วก็โดดขึ้นไปครับเหยียบเอ้ยสุดยอด แค่นี้ก็สบาย ก่อนจะลงเดี๋ยวนะเราเดินผ่านไปเลยเดินผ่านไปได้เลยหรือเปล่าวะ เดินมาเราล่วงครับ กดนั่งได้หรอ ไม่ได้แล้วเมื่อกี้ย่อทำไมวะ ผมรู้แล้วผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจดีเลยว่ะเฮ้อสวย วู้ เป็นไงล่ะครับ อันนี้น่าจะต้องกระโดดข้ามนะครับเฮ้อ สวย แบบแม่นๆโดดแบบแม่นๆ แล้วก็โดดให้คานทีนึง อ้าวไม่นอ เหือ สวยแล้วก็โดดทีนึงครับสวยคานไปเลย สุดยอด โอ้โหอันนี้ต้องโรยตัวลงไปนะครับ อย่าโดนตุ่มหินจะโดนตุ่ม แล้วยังไงต่อ เดี๋ยวนะ อันนี้คือประตูเปิดแล้วหรือเปล่า เราโดดข้ามไปเลยได้ไหมโดดข้ามไปเลย เฮ้ย ผมว่านะ ผมว่าเราต้องไปเหยียบตุ่มอันนู้นว่ะ สวย เห็นไหมตุ่มนู้นครับตุ่มนู้น ไป ค่อยๆย้อยค่อยๆย้อย เอ้ย เราต้องโดดจากบนนี้ไปหรือเปล่า เอ้า โดดข้ามไปเลย <laughs> ไปครับนี่แหละนี่แหละนี่แหละ เอ้ยสวย <laughs> โดดข้ามไปเลยครับ ขอแม่นๆสักทีนึงเถอะว่ะจบ ยังไงวะเนี่ยมันง่ายนะเนี่ยหรือว่าต้องกด2ตุ่มวะใช่ไหมน่าจะ2ตุ่ม จริงด้วยกด2ตุ่ม โอ้โห double ตุ่มว่ะ อันนี้มันก็ง่ายอยู่นะเนี่ย ใช่ไหม มับเขาให้ไง ถ้าเราโดดเนี่ยเราติดตุ่มแน่นอนครับไม่เชื่อใช่ไหมนี่ไงเพราะฉะนั้นครับเราต้องลงไปอีกบล็อกนึงแล้วก็เฮ้อเอา ใจเย็นใจเย็นมันได้อยู่ดิ เฮ้อ ลงมาบล็อกนึง สวยแล้วก็ลงมาโดดขึ้นครับโอ้โหสุดยอดว่ะโอ้โหทำไมมันฉลาดขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยมันมี2ตุ่ม double ข้างอยู่2ข้างเลยครับสิ่งแล้วเราต้องทำสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องโดดมาตรงนี้ครับ เอ๊ะเราต้องโดดมาฝั่งนี้ก่อนเอ๊ะ <laughs> เราต้องโดดมาฝั่งนี้แล้วก็ขึ้นมาครับแล้วก็มาเหยียบอันนี้ เราก็จะเหลือขาหนึ่งอ๋อเราต้องเหยียบฝั่งนี้ก่อน เราก็ขึ้นไปครับ ลงมา เราเหลือขาหนึ่งสุดยอด <laughs> เกือบเท่เกือบเท่ <laughs> เดี๋ยวนะ เราจะไปยังไงวะ ฝั่งนี้หรอ เหยียบไปครับ เราก็จะเหลือขาหนึ่ง คือมัน อ๋อโอเค โอเคเลย เฮ้อโอเคเลยไหมล่ะ โอเค ไอเว สวยขึ้นมา ลงมาครับ เราขึ้นมาบนแท่นนี้ครับ เราก็สไลด์ไป วู้ ไงล่ะ ด่านนี้ต้อง เดี๋ยว2ตุ่ม เฮ้ยได้อยู่นะอันนี้ ลงมาครับ มาเหยียบตุ่มนี้ไม่ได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 ้ เราต้องเหยียบตุ่มข้างบนเฮ้อ ลงมาครับ <laughs> ลงมาก่อนเราต้องเหยียบให้ครบ2ตุ่มนะครับก็ต้องอ๋อผมพอเข้าใจแล้วโอเค โอเค เราก็ต้องเหยียบตุ่มนี้ครับ มันใช่ไหมอะ เหยียบตุ่มนี้ก่อน เหยียบให้โดน สวยเราก็ลงมาครับลงมา ขึ้นไป มั่วผมมั่ว เอ้า <laughs> เขินจัง <laughs> เขินจัง <laughs> คิดตั้งเยอะโอ้โหอันนี้ก็ต้องเหยียบสองตุ่ม โดยการ เดินข้ามไปก่อน งั้นเราก็ต้องโดดข้ามครับ โอ้โหมันยากนะเนี่ย สวย แล้วก็โดดข้ามไปครับ เฮ้อ เฮ้อ ข้ามสักทีดีวะ ฮือ ใจเย็นครับเราต้องใจเย็นจริงจริง เราก็โดดข้ามกลับไปครับ เอ้ยสวย แม่นเหมือนจับปล่อยวาง อุ้ย อาริกาไน ล่วงมาครับเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเอาอ๋อคือตาย คืออะไรหรอ อ๋อสปริง โอ้มีที่เด้งว่ะเอ้ยสวยสวยสุดยอดขึ้นไปเลยครับ เฮ้ยเอาว่ะ ดึง ขึ้นไปกดปุ่มครับแล้วก็เมื่อกี้กดปุ่มเพื่อเปิดประตูนะครับแล้วก็โดดข้ามไปครับกูตายนี่ เด้งมา กดปุ่มไม่ได้เอาใหม่ กดปุ่มครับ เด้งไปครับกูตายขอแบบแม่นๆขอแบบแม่นๆสวย เฮ้ยเราต้องกด2ตุ่ม แล้วก็เปิดประตูได้ อ้าว แหมไปไม่ได้ หรือว่า ผมว่าเราต้องกระโดดข้ามไปเลยว่ะ เอาว่ะโคตรเท่โอ้ถูกต้องถูกต้องที่สุดแล้วเราจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ยเมื่อกี้ผมผิดพลาดไปเล็กน้อยครับดูของแท้ ไม่ตรง ของแท้ต้องโดดให้ตรงเอ้ย แล้วก็ทำการเด้งขึ้นครับเหยียบปุ่มสุดยอดเด้งไปทีนึงโอ้โหนี่มันสเต็ปโหดชัดๆขึ้นมาครับเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมา สปริงสามารถกระโดดเด้งได้แค่ครั้งเดียวนะครับ มันจะไม่สามารถกระโดดครั้งได้ที่สองครั้งนะครับงงกันดิพูดอะไร สวยกดปุ่มเรียบร้อยครับ คือเราอันนี้เราทำไงอ่ะ อ๋อเราคือ อันนี้เราต้องลงไปเหยียบตุ่มก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเหยียบสปริง โอเค เหงาเลย เฮ้อสวย อันนี้ต้อง เหยียบปุ่มก่อน แล้วก็ เด้งสปริงขึ้นไปโดดอีกทีหนึ่งโอ้โหสุดยอดครับจังหวะนี้เข้าประตูไปเรียบร้อย อันนี้ทำไงอ่ะ เดินไปเฉยๆก่อน เอ้ยเอาว่ะประตูเปิดเรียบร้อยเหลืออีกปุ่มหนึ่ง เอามันไม่ขึ้น แป๊บนึงนะ น่า ขึ้นดิวะ ขึ้นสวย โดดไปอีกทีนึง เด้งขึ้นไปเอา ทำไมมันยากขนาดนี้ หรือว่า หลาวู้ เอ๊ะทำไงนะ เด้งขึ้นแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งจริงๆเอ๊ะไปก่อนแล้วกัน อ๋อเราต้องโดดข้ามไปอันนั้นเลย กูมั่วไม่มีอะไร หรือว่า โดดข้ามไปครับ เหยียบปุ่ม แล้วก็ โดดข้ามไปอันนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหอย่างฟุกเฮ้ยไม่ได้ฟุกผมเก่ง อุ้ยสามารถ ดังคืออะไรสามารถดันกล่องได้ว่ะเราต้องดันไปไหนอะ ดันลงไปครับ ลงไปก่อนลงไปก่อนสวย คือ เราลงไปข้างล่างได้ไหม เอ้า มันหลอกเลยเหรอ มันขี้โม้อะ อะไรวะ เฮ้ยเมื่อกี้ประตูมัน <coughs> เมื่อกี้ประตูมันเปิดเหรอครับ โดดขึ้นไป แล้วก็โดดข้าม กูตายดันกล่องไปครับ ลงไปสิไอ้เต้า โดดข้ามไปครับ เฮ้ย ขึ้นมาโดด ดีๆเฮ้ย ลงไป ขึ้นมา ดีๆลงไป ขึ้นมา เอ้ยโหนึกว่าจะเดจาวูตกใจจู่ๆเราลงมาแล้วเรามาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยว เอาล่วง โดดไปครับ ดันกล่องไปกดตุ่มลงไปน้อง เฮ้อสวย ต่อไป ก็ต้องไม่ลงมาสิเราต้องอยู่ข้างบนดันลงมาดันลงมาเลย สวยแล้วก็มาดันกล่องนี้ต่อนะครับเฮ้ย เฮ้ยจริงๆแล้วผมลงมาก็ถูกนะครับมันก็ได้หมดอะผลลัพธ์มันเท่ากันแต่อันนี้เราเหลือขาหนึ่งครับเป็นไงโชว์ความโหดอะโดยที่ไม่ขาดสองขาเป็นไงล่ะทำไมไม่เก่งกันล่ะด่านนี้เราต้อง สามารถลากกล่องได้ไหม ลากกล่อง ดันกล่องลงไปก่อน สองข้างเลย แล้วก็ลากกล่อง มันสามารถ ใช้กล่อง เหยียบตุ่มไม่ได้ครับ แหมทำยังไงอะ แล้วด่านนี้มันทำยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ผมเริ่มงงอันนี้ต้องดันลงไปแน่นอนเลย เอ๊ะ อะไรวะ โอ๊ย แป๊บหนึ่งนะ ขอใช้เซเลบัมคิดแป๊บถ้าเราดันกล่องลงไปอ๋อ มันก็ง่ายๆอะดิ คิดมากอีกแล้วลงไปครับอันนี้ก็ลงมาตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ไปทำอะไรต่ออะ เอ้า เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว มาเลยมาเลยมาเลย ผมว่าผมทำผิดว่ะแต่ว่าขอลองหน่อยแล้วกันอยากรู้ต้องลองนะครับแต่ถ้ารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้ไม่มีผลประโยชน์อะไรก็ไม่ต้องลองก็ได้แบบผมเนี่ยผมอยากเฉยๆไม่มีอะไร ลงไป สวย สวย แล้วก็ดันมาใช่ไหม กูว่าไม่ใช่แล้ว <laughs> อะไรวะ ก็อันนี้ฝั่งนี้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ฝั่งนี้ไง แล้วก็ลงมา แล้วก็ดันตรงนี้ โดดขึ้นไปเหยียบ อันนี้ก็ดันลงมา โดดขึ้นไป โดดเหยียบ ชัวร์ๆแบบนี้ชัวร์ๆชัวร์ๆปั๊บๆ ผมว่าผมมั่นใจแล้วว่ะ แล้วก็เหยียบ ตุ่ม สวยอันนี้เราก็ต้อง ดันไปไกลๆครับ เอา จะถึงไหมเนี่ย เอ้ยถึงว่าเป็นไงผมว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้ผมคิดคำนวณไว้อยู่แล้วจริงๆกี่นาทีว่าด่านเมื่อกี้โอ้โหเล่นกูไป20นาทีมันเริ่มยากขึ้นจริงๆ จริงๆเลย จริงเลยจริงเลย ตายเลย ลงมาเหยียบตุ่มข้างล่างครับ สวยแล้วก็ทำการเด้ง อ๋อไม่ต้องเด้งหรอ อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวนะ เราไม่ต้องเด้งสปริงข้างล่างนี่สปริงมันเอามาหลอกเนี่ยไม่ต้องเด้ง ขึ้นไปเลยครับ แล้วก็ดันกล่องลงไปข้างล่างนะครับไปเหยียบตุ่มข้างล่างแล้วเราก็โดดขึ้นไปแค่นี้ก็ตาย ไหนเขาเอามาให้เราขอเด้งหน่อยแล้วกัน เชื่อใจในตัวเองมั่นใจในตัวเองทำทุกสิ่งที่เรา โดดขึ้นไปครับ ดันลงไป แล้วก็ทำการสปริงขึ้นไปเฮ้ย ผมว่าผมทำผิดว่ะ แป๊บนึงนะ ก็ขึ้นไปก็ถูกไหมล่ะ แล้วก็ดันตุ่มไง มันถูกแล้วนี่ อ๋อหรือว่า เราต้องลงไปเหรอ แล้วก็ทำการโดด แล้วกูไปยังไงอ่ะ <laughs> อ๋อขอใช้สปริงหน่อยแล้วกัน เพื่ออะไรเนี่ย ผมต้องทำยังไงวะ แป๊บนึงนะ ก็ดันลงไปก็ถูกแล้วหรือเปล่า เนื่อยอีกแล้ว เนี่ย โดดไปดิ หรือว่า อีกแล้วหรือว่า เราต้อง กระโดดไปก่อน แล้วก็ผลักกล่องลงไป ใช่หรือเปล่า เฮ้อ หรือว่า <laughs> เราต้องดันกล่องลงไปแล้วมันมีสปริงมาให้เราทำไมอ่ะผมไม่เข้าใจว่ะสปริงมันเกี่ยวข้องอะไรด้วยหรอหรือว่าเราต้องเด้งขึ้นไป ผมพอเข้าใจแล้วว่ะ เอ้ย โอ้ โอ้อย่างนี้นี่เอง สปริงมันจำเป็นนี่หว่า เด้งไปน้อง ดึงแม่นๆหน่อย ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จ ทุกสิ่งที่เราพยายามนั้นมันจะไม่สูญเปล่า เราต้องเพ่งเล็งครับเราต้องเด้งมาตรงนี้ครับ ป้าบแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ครับ ป้าบเราก็เด้งขึ้นมาตรงนี้ครับ ป้าบเราจะเหลือ2ขาครับพอเราเหลือ2ขาใช่ไหมเราดันกล่องลงมาครับเราลงมาตรงกล่องเราโดดไปทีนึงครับ เราจะเหลือขาสุดท้ายครับโดยการกระโดดข้ามกล่องตรงนี้ครับเราผ่านด่านไปไงคือเป๊ะๆแบบนี้เป๊ะๆแต่กูโดดไม่ตรงสปริงตรงนี้ไง เฮ้ยโอ้โหสุดยอดครับพี่น้องชาวไทย เอ้ยเป็นไงโอ้โหตามแผนเป๊ะๆเหนื่อยเทเด เดี๋ยว ลงไปครับ แล้วก็เด้งขึ้นเอ้า ทำไมไม่เด้งอ่ะเอ้า ลงไปก่อนเราก็เด้ง ไม่เด้งก็ได้ไม่ง้อ หรือว่า <laughs> หรือว่าเราต้องโดดข้ามไป แล้วก็ดันกล่องลงไป ดันไม่ได้ โอ้ โอ้ ก็คือ กดตุ่มก่อน แล้วก็ โดดขึ้นไป แล้วก็โดดข้ามไป เอ๊ะมันยากนะเนี่ย มันมีสปริงมาทำไมตั้ง2อันวะผมว่าต้อง แบบนี้วะ มันจะได้หรือเปล่าวะ ไม่ได้วะ เอ้า อะ <laughs> เอ้า ผมต้องเหลือขาไว้โดดขึ้นด้วยหรอ เอ้า แล้วมันเอาตุ่มมาหลอกเราทำไมวะ มันก็แค่นี้ดิถ้างั้นอะ แค่นี้ไงกูตายแค่นี้นี่แหละ แล้วมันเอาตุ่มมาทำไมวะ เนี่ยข้ามไม่ได้นี่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อน ข้ามไปเลยครับ แล้วก็โดดขึ้นสวยมันเอาตุ่มมาทำไมอะ เอ้า จบแล้วครับ <laughs> โอ้โห คือที่ผมเล่นมาจริงๆประมาณ45นาทีนะครับตอนนี้ ได้อยู่เด้เกมนี้ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมมากๆครับบ๊ายบายสวัสดีปีใหม่ครับ โคตรมั่วเลยอะไรวะเนี่ย เฮ้ ตกใจละสิตกใจละสิ